ก็ไม่ปล่อยให้รอนานนะครับสำหรับเจ้า X-Force คันนี้นะครับหลังจากที่เราเปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์นะเมื่อตอนสงกรานต์นะตัวนี้ตอนนี้นะครับรถได้มาประจำอยู่ที่โชว์รูมนะครับพร้อมให้ทดลองขับแล้วนะครับสำหรับรถนะครับตัวนี้นะครับที่นำมาโชว์นะครับเป็นรุ่น Ultimate X นะเป็นรุ่นท็อปสุดเลย และที่สำคัญตัวนี้เป็นรถสี two-tone ตกแต่งแบบนี้มาให้จากโรงงานนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเจาะลึกนะครับว่ารถมีโหมดฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับแล้วก็ระบบการขับขี่มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย และก่อนที่เราจะไปลองขับนะครับตัวนี้นะครับเรามาทำความรู้จักนะกับตัว X-Force นะครับตัวนี้นะเป็น X-Force เอช อี วี นะเป็นโมเดลใหม่นะครับผลิตภัณฑ์ใหม่จากทาง Mitsubishi เลยนะ ตัวนี้มาด้วยกับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดหก ลิตรนะ ตัวนี้ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฮบริดนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฮบริด Gen สอง แล้วนะครับได้ทำการพัฒนาจากรุ่น Xpander นะ ก่อนหน้านี้เราใช้ในรุ่น Xpander นะครับ แต่ตัวนี้มีการอัปเกรดนะครับพัฒนาขึ้นนะทำให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะ อัตราการสิ้นเปลืองกินน้ำมันนะคันนี้ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะครับครบครันเลยคันนี้นะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ มี blind spot นะครับ มี อาร์ ซี ที เอ นะครับ เวลาเตือนออกจากช่องจอดนะ มีช่วยเตือนการชนด้านหน้านะครับ มี Adaptive Cruise Control มีไฟสูงออโต้นะครับ แล้วก็มี เอ วาย ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือทำให้เวลาเราเข้าโค้งนะมั่นใจได้ทุกสภาพถนนนะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบการขับขี่นะครับ ด้วยกัน เจ็ด โหมดนะ ประกอบไปด้วยนะครับ ถนนลูกรังนะครับ อ่า โหมดการชาร์จนะครับ โหมดถนนเปียกนะครับ พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถนนลาดยางนะครับ โหมด normal นะครับ แล้วก็ถนนโคลนนะครับ ตัวนี้มีด้วยกันฟังก์ชันการขับขี่ถึง เจ็ด โหมดนะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในรถนะครับ เบาะไฟฟ้านะแปดทิศทางนะ ตัวนี้มีให้ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยนะ ถุงลมนิรภัยนะครับหกตำแหน่งนะ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ดูได้ทุกมุมมองเลยนะ รอบคันรถเลยนะครับ แล้วก็ระบบเครื่องฟอกอากาศนะครับ Nano X นะ กระจกตัดแสงออโต้นะครับ และระบบเครื่องเสียงในรุ่น Ultimate X นะครับ ตัวนี้ Dynamic Sound Yamaha Premium เลยนะครับ เป็นการร่วมติดตั้งเครื่องเสียงจากทาง Yamaha เลยนะครับ ในสำหรับรถคันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปอยู่ในโหมดการขับขี่กันเลยครับ เดี๋ยวพาไปขับขี่ครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันในรถ อ่า X-Force นะครับ ตัว Ultimate X นะ ก็จริงๆแล้วตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยอย่างที่บอกไปต้นคลิปนั่นแหละ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าหลักๆแล้วมีอะไรบ้างนะ เอาระบบความปลอดภัยก่อนนะครับ ความปลอดภัยนี่เราจะมองเห็นกล้องก่อนเลย กล้องนะครับ ตอนนี้เราเปิดกล้องหน้านะครับ เรียกกล้องหน้ามา เส้นสีเหลืองนะครับ คือวงเลี้ยวของพวงมาลัยที่เราจะไปได้นะ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายนี่ก็คือล้อซ้ายนะครับ ล้อหน้าซ้าย อ่า ด้านขวานี่ก็คือล้อหน้าขวานะครับ เผื่อเวลาที่เรามีเหตุการณ์ต้องจอดแนบจอดชิดนะครับ เราจะได้มองเห็นได้ชัดนะ แล้วก็กดมาอีกครั้งนะครับ ตัวกล้องนะจะเห็นมุมเป็น bird eye view นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีองศาทิศทางที่พวงมาลัยจะไปเหมือนกันนะฮะ ก็ไว้ดูได้เวลาที่อ่ามีรถจอดซ้อนคัน หรือเราต้องการออกจากช่องจอดเพื่อความปลอดภัยนะ ว่าเฉี่ยวชนหรือเปล่านะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวกล้องนะ ตัวนี้เป็นภาพจริง หน้าจอขนาดใหญ่นะ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นเกียร์ถอยหลังนะ เมื่อเราเวลาเราเลื่อน อ่า ตัวคันเกียร์ถอยหลังเนี่ย กล้องขึ้นได้เองอัตโนมัตินะครับ Bird Eye View ก็ทำงานเองอัตโนมัตินะ ตัวนี้ชัดนะครับ ชัดมากเลย ความชัดก็คือถือว่าโอ้ทำได้ดีเลยครับ ตัวจอนะ แล้วก็โหมดการขับขี่นะครับ ตัวนี้ครับ โหมดการการขับขี่นะ เราก็จะมีโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด เจ็ด โหมดนะครับ ตอนนี้รถเราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ อยู่ในโหมด อี วี นะ ก็โหมด อี วี นี้ก็หมายถึงว่า เราเป็น อี วี ก็คือไฟฟ้าล้วนนะครับ เวลาที่เราไปจอดรอนะครับทำธุระอะไรเงี้ยก็ขับตัวรถนะครับ ก็เครื่องยนต์จะยังไม่ทำงานนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปขับกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปขับนะครับ ตัวนี้ออโต้โฮนะครับ รู้สึกว่าที่อบรมมานั้นจะกดใช้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ใช้งานตลอดไปเลยนะครับ ไม่ต้องคอยปิดเปิดแล้วนะ ส่วนระบบตัวสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ก็พวกแอร์อะไรพวกนี้เป็นออโต้นะทั้งหมดนะ ตัวแผงแอร์อะไรพวกนี้ก็หน้าตาแบบนี้คุ้นเคยอยู่ในรุ่นไททันนั้นเราเคยเห็นอยู่นะครับ ส่วนตัวอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองขับนะครับ พาทุกคนลองดู เราไปดูว่าตัวของรถนะครับ ตัว Gen สองนะครับ ไฮบริด Gen สอง เป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับเราก็จะเคลื่อนตัวออกไปนะครับ ก็คือสัมผัสแรกนะครับ รถค่อนข้างเบาเลยนะฮะ ตัวพวงมาลัยนะครับ แล้วก็คันเร่งนะ แตะนิดเดียวนะครับ สัมผัสได้ว่ารถรถเคลื่อนตัวได้ได้ดีเลยนะครับ ก็ตามสไตล์ของตัวรถมิตซูนั่นแหละครับ ตัวของพวกเสียงไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่อนข้างเบาเลยครับ โอเค เดี๋ยวลองลองเหยียบนะครับ ตัวนี้ตอนนี้เราขับออกมาข้างนอกแล้วโอ้อัตราเร่งดีครับ ก็เส้นที่ผม test เนี่ยอยู่เส้นของถนนศรีนครินทร์นะครับ ก็เราจะเป็นทางตรงอย่างเดียวนะ เดี๋ยวถ้าวันไหนลูกค้าที่เข้ามา test นะครับ มาลองขับนะ ก็เดี๋ยวจะพาขับนะครับสัมผัสแรกดีเลยครับ ตัวของรถนะ โอเค เดี๋ยวลองนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์นิดนึงนะครับ เพื่อจะเราจะได้ยินเสียงภายนอกเนาะว่าจะเข้ามาในรถประมาณไหน ก็ถือว่าเงียบนะครับ ก็อย่างที่เคลมไว้นะครับ ตอนไปอบรมนี่ตัวนี้ขับสนุกนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารเงียบ ตัวลำโพงขออนุญาตยังไม่เปิดฟังนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ แล้วก็อัตราเร่งนะครับ ค่อนข้างพุ่งเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะระบบความปลอดภัยมีครบนะครับ มีตัวของ blind spot นะครับ แล้วก็มีตัวของช่วยเบรกนะครับ ช่วยเตือนการชนด้านหน้านะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control อะไรพวกนี้มีครบนะครับ แล้วก็ตัวรถไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ ตัวนี้นะ จริงๆก็เป็นไซส์ เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็รุ่นท็อปนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ภายในฟังก์ชันตัวนี้ตัวห้องโดยสารเลยเป็นสีดำทั้งหมดนะ มีสีเดียวให้เลือกนะ กระจกที่ให้มาก็ตัดแสงออโต้นะครับ ตัวลำโพงนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ายามาฮ่านะแปดตัวนะ ตัวนี้นะ ตัวคอนโซลดีไซน์มาก็ค่อนข้างสวย ตัวเบาะนะครับ ก็คือเป็นหนังแบบ heat guard นะครับ เอาง่ายๆว่าหนังทั่วไปมันร้อนร้อนจัดเวลาโดนแดดนะครับ ตัวนี้ร้อนน้อยกว่านะครับอ่าตัวหนังนะแล้วก็พื้นที่วางขาค่อนข้างกว้างนะครับ ก็จะมีปัญหากับลูกค้าที่ตัวใหญ่สำหรับถ้าสมมติว่าคอนโซลกลางเนี้ยตัวนี้ใหญ่จนเกินไปมาเบียดขาลูกค้าอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ เป็นไฟฟ้าปรับตำแหน่งง่ายนะแปดทิศทางนะ อัตราเร่งผมมองว่าดีเลยสำหรับคนที่ใช้รถในเมืองนะครับ แล้วก็ตัวรถไฮบริด Gen สอง ตัวนี้นะ เพราะว่าตัว Xpander เหมือนกับยังไม่สุด แต่ตัวเนี้ยถือว่าดีกว่าดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ โหมดการขับขี่จริงๆ หลักๆ แล้วโดยพื้นฐานนะครับ เราจะใช้อยู่ที่โหมด normal อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โดยส่วนมากนะครับ โหมด normal อย่างเดียวทำงานปล่อยเขาทำงานออโต้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะขับรถไปในในจุดหมายที่ เราต้องการที่จะจอดรอหรือว่าเราต้องการชาร์จแบตก่อนเข้าบ้านอย่างเงี้ยครับเราก็ค่อยเลื่อนไปที่โหมดชาร์จนะครับโหมดชาร์จเพื่อให้เครื่องยนต์นะครับทำงานเป็นโหมดชาร์จนะครับตัวนี้ชาร์จก่อนที่จะเข้าบ้านพอถึงบ้านแบตเตอรี่เราจะได้เต็มพร้อมใช้งานในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ตัวของรถนะครับจริงๆถ้าโหมด อี วี ล้วนก็ได้นะครับแต่จำกัดความเร็วนะครับจริงๆถ้าความเร็วเกินก็จะกลับมาเป็นเครื่องยนต์ทำงานร่วมนะครับ ตัวนี้นะก็พื้นฐานถามว่าใช้ยากไหมสำหรับรถที่มีปุ่มกดอะไรอย่างนี้เยอะๆเราใช้โหมด normal อย่างเดียวครับทำงานออโต้ไปเลยนะอัตราเร่งถือว่าดีครับแต่ผมจะไม่ขับเร็วมากนะตัวนี้ก็มาเร็วครับรอบมาเร็วนะรถดีกว่าเดิมเยอะครับถ้าใครเคยลองขับ Xpander นะอยากให้มาลองขับตัวนี้โชว์รูมผมเนี่ยครับถ้ามาจากเส้นอากาญจนานะครับลงทางด่วนศรีนครินทร์ก็ถึงเลยนะมาหาได้นะครับมาที่โชว์รูมได้นะแต่ถ้าใครอยู่ที่ละแวกนี้นะก็ก็มาได้นะครับลองโทรเข้ามานัดหมายคิวขับรถเข้ามาก่อนก็ได้ครับเพราะบางทีนะครับเผื่อรถไม่อยู่นะมีการจองคิวออกไป test ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ทราบคิวนะครับในการทดลองขับนะแล้วก็คันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดหก นะตัวไฮบริดนะครับเป็น Gen สอง แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะสำหรับ X-Force คันนี้นะรถนะครับมีให้เลือกทั้งหมดห้าสีนะครับมีสีแดงหลังคาดำนะครับสีขาวหลังคาดำสีเหลืองหลังคาดำนะครับสีเทาหลังคาดำและก็สีดำนะครับในรุ่นท็อป Ultimate X นะฮะแล้วก็ตัวรถนะครับจะมีรุ่นรองท็อปด้วยนะครับก็คือเป็นรุ่น Ultimate ธรรมดานะครับตัวนี้ก็จะมีข้อแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยไปดูรีวิวในรุ่น Ultimate ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการขับรถผมก็มองว่าอยากให้ลูกค้ามาลองนะครับอันนี้ด้วยความที่เราเป็นเซลล์แหละผมขับครั้งแรกนะครับอันนี้สัมผัสแรกถือว่าตอบโจทย์อยู่ครับสำหรับใครที่คล่องตัวนะครับรถที่ไม่ได้ใหญ่มากนะไซส์นี้ราคาล้านนิดๆนะครับก็คือมีคู่แข่งอยู่ในตลาดค่อนข้างเยอะแต่ของเราเนี่ยได้ใหม่แล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างครบเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้บอกก่อนเลยว่าระบบความปลอดภัยอันเนี้ยมาครบจริงๆมามีครบหมดเลยครับตัวของตั้งแต่ในขณะขับขี่นะครับอะไรพวกนี้มีให้หมดเลยแล้วก็ตัวภายในรถนะครับก็เพื่ออากาศที่บริสุทธิ์นะครับตัวนี้เราก็มีระบบฟอกอากาศนะครับของ Nano X ใส่มาให้ด้วยนะสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ Wireless Charger อะไรพวกนี้มีมาให้ครบหมดแล้วนะตัวด้านหลังตัวที่นั่งด้านหลังนะครับก็ค่อนข้างกว้างนะครับพื้นที่วางขานะครับแล้วก็หลังคานะครับ ตัวนี้นะนั่งแล้วความห่างจะเป็นยังไงนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับตัวของ X-Force นะครับที่ขายในประเทศไทยนะครับตัวนี้จะได้เครื่องยนต์ เอช อี วี นะครับเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับที่ขายก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นประเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามนะครับจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปล้วนนะครับจะยังไม่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแบบที่ขายบ้านเรานะครับก็คือเครื่องยนต์ไฮบริดขายบ้านเราที่เดียวที่แรกนะครับตอนนี้นะตัวพวงมาลัยนะครับใครเคยใช้ Xpander สำหรับสาวก ที่ใช้มิตซูอยู่แล้วพวงมาลัยเหมือนกันนะครับตอนนี้เป็น generation เดียวกันหมดเลยเป็นรูปแบบเดียวกันหมดเลยตั้งแต่ Xpander Pajero Titan นะครับตอนนี้ออกแบบมาให้ลักษณะคล้ายๆกันหมดนะครับแตกต่างกันที่ปุ่มกดนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับต่างๆนะครับจะอยู่ในพื้นฐานเดียวกันหมดนะครับตอนนี้นะครับตัวรถนะครับบอกก่อนเลยเกี่ยวกับการรับประกันนะอันนี้เผื่อใครฟังอยู่นะคลิปนี้นะครับตัวรถรับประกันแบตเตอรี่นะครับสิบปีไม่จำกัดระยะทางนะครับรับประกันระบบไฮบริดนะครับห้าปีไม่จำกัดระยะทางเหมือนกันนะครับและก็ตัวของรถนะครับ warranty นะครับห้าปี หนึ่งแสน กิโลตัวนี้รับประกันคุณภาพของรถนะครับแล้วก็ในตอนนี้นะครับเราก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับแคมเปญห้าปีดูแลดีถึงใจนะก็หมายถึงทุกๆครั้งที่นำรถเข้าศูนย์นะครับทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลหรือหกเดือนตัวนี้เราฟรีค่าใช้จ่ายทั้งค่าแรงทั้งค่าของนะครับทุกอย่างฟรีให้หมดเลยนะเป็นจำนวนสิบครั้งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าประทับใจแต่อยากให้ลองขับเองนะครับท่านใดนะครับอยากมาลองนะครับนี่ครับโชว์รูมเรานะครับสุธรมอเตอร์นะครับสาขาศรีนครินทร์นะครับมาได้เลยนะครับนี่ครับอยู่คู่กันเลยครับกับโชว์รูมดีพอนะครับและในส่วนของตัวรถนะครับไฟท้ายนะครับตัวนี้นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับเห็นได้ชัดแบบนี้นะแล้วก็ตำแหน่งของเซ็นเซอร์นะครับมีมาให้ครบหมดเลยนะตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับตัว diffuser อะไรพวกนี้มีมาแบบนี้อยู่แล้วนะตัวรถนะครับหน้าตานะครับตัวนี้หล่อมาให้จากโรงงานเลยนะมีสปอยเลอร์มาให้นะมีครีบฉลาม shark fin นะและมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับก็คือฝาท้ายไฟฟ้านะมีทั้งเซ็นเซอร์เปิดนะครับเปิดด้วยรีโมทนะเตะเปิดคลิกเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับข้างในห้องโดยสารกว้างขวางแบบนี้เลยนะและสำหรับใครที่อยากมาชมรถตัวจริงนะติดต่อมาหาน็อตนะครับที่เบอร์โทรนะศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์นะแล้วมาทดลองขับนะครับหรือว่าสอบถามโปรโมชั่นอย่างอื่นก็ลองติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์นี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากช่องทางติดต่อไว้ด้วยครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.